เทน่า
ปั๊มด้านซ้ายด้านฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย
ใช่ปะ
เหมือนว่ามีใครเหมือนว่ามาเอาพวกเราขับมา
พี่โอเคชนเลยชนเลยนะชน
เจอปั๊มไปเลยปั๊มไปเลยถ้าเจอปั๊มไปเลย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 
พี่เจ๊
เจอสั่งพี่เจอฟังพี่นะชนไปแต่เขาลุกไปฝั่งมัน
มาดีก็ดูมาดีเพื่อนมาดีฟังทะลุไปฝั่งมันนะชนแล้วทะลุไปฝั่งมันนะชนแล้วทะลุไปฝั่งมันนะเว้ยทุกคนฟัง ชนแล้วทะลุไปฝั่งมันทะลุไปให้ได้นะทะลุไปให้ได้นะอย่าหลุดฝั่งเรานะเว้ย ทะลุไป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 ฝั่งมัน สวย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 
ให้เปิดไปดูหน่อยไม่มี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 
ไม่มีไม่มีไม่มี มาฝั่งมันยังมาฝั่งมันหมดยังมีใครไม่มาเปล่า
ลงเลยลงเลย อาเธอร์ลงเลย
ลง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 
ลงดิลงดิลงดิลงลงลงจอดลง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 ดิลงดิลงลงไว้
มาดิมาดิมาดิ ฮัลโหลพี่เพื่อนโดนซ้ำอยู่หน้าพี่เพื่อนโดนซ้ำอยู่หน้า
อย่างกากไอ้เหี้ย
เอาดิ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 
ไปดิเอาศพไปเอาศพไปเลย
โง่
อย่างกากไอ้เหี้ยมีศพมันมาแล้วมีศพมันมามีศพมันมาแล้วมีศพมันมาแล้วมีศพมันมาจะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้วมีศพมันมามีศพมันมาแล้วมีศพมันได้แล้วมีศพมันได้ ตาย
ตาย เฮ้ยเอาเร็วเร็วเร็วเป้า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 มาเป้ากูดิมาเป้ากูดิเป้าศพดิเป้าศพดิ เป้าศพเป้าศพดิ เป้าศพดิเอาศพดิมันชุบโยดิเอาดิเอาดิเอาเร็วเอาไปตามมาตามมาตามมา ตามมาตามมา ตามมาตามมา เอาศพมาอุ้ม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 ศพมาได้ได้ได้มามามา
เอา
ตาย
กระจอกกระจอกเอาใครมาก็เหมือนเดิมไอ้เหี้ยกระจอก
ตายตัดตลกเหี้ย สวยสวยสวยมามาไม่กลับมากลับมาศพตามมาอุ้ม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 ศพตามมา มาวางศพวางศพนี่วางศพนี่มาวางนี่วางนี่แล้วเป้าวางนี่แล้วเป้าวางนี่แล้วเป้าแล้วเป้าเป้าศพเป้าศพ สวยสวยสวยมาตามไปตามไปข้างในข้างในข้างในไปตรงกลางตรงกลางกลับไปกลับไป ไป
ต้องอยู่แถว
ได้ได้ได้อยู่ไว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 ้อยู่ไอ้เจ๊เจ๊อยู่นี่เจ๊อยู่นี่ไว้เจ๊อยู่นี่ไว้เจ๊อยู่เฝ้าศพดิ
นี่3-4 คน
เฝ้าศพเฝ้าศพนะเฝ้าศพเฝ้าศพนะ ไปเอาศพมาเดี๋ยวกูเอาศพให้
มันจุดแล้วเว้ยระวัง
มันจะมาเรีย
เออเป้าเลยเป้าเลยเป้าเลยไม่ต้องไปไหนแล้วไม่ต้องแล้วเป้าเลยไม่ต้องไปไหนแล้วเป้าเลยชนะแล้วชนะแล้วชนะแล้ว ชนะแล้วทำควยทำควยอะไร ทำควยอะไรตัด ตอบไอ้เหี้ย
เก่งเลยอ่ะ เก่งเลยไอ้สัตว์ตายกระจอก สับพยายาม ขยาย
หมดแล้วมาแล้วมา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  ไปไป เฮ้ยวิ่งตามศพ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 มาวิ่งตามศพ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 มาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งไปตามศพวิ่งตามศพมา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 เร็ว เอาศพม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 าเอาศพมาศพมาศพมาเร็วเร็วเร็วศพมาศพมาศพมา มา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 เร็วเร็วเร็วหมดแล้วหมดแล้วชนะแล้ว
ไปเร็วเกิน
ไอ้เหี้ยไม่ถึง2 นาทีตัด
ไปเร็วเกิน ไปเร็วเกินไปเร็วเกิน
ไอ้เหี้ยตู้ ไอ้เหี้ยตู้ ไอ้เหี้ยตู้แพ้กูอีกแล้วแพ้กูอีกแล้วแพ้กูอีกแล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกระจอกไอ้สัตว์มึงไปเลียมาให้หมดนะมึงไปเลียมาให้หมดนะไอ้สัตว์มึงไปเลียมาให้หมดนะไอ้เหี้ยกระจอกมึงไปเลียมานะไอ้สัตว์มึงไปเลียมา ไอ้กระจอก สัตว์ไปเอาศพเอาศพไปเอาศพไปขึ้นรถเอาศพขึ้นรถไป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 
แก๊งไม่ได้ทำมาเล่น story
สามพวกเรามาหยิบศพให้หมดดิสามพวกเราหยิบศพให้หมดดิ
ไปเอาศพขึ้นรถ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 
ไหวเป้าไหวเป้าไหวเป้ามือว่างเนี่ยหยิบศพไปหยิบศพไปดิ
ไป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 
เจ๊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 
ไปไปไป ไม่ มึงมีแผนด้วยแต่มึงไม่มีสิทธิ์ชนะกูไอ้เหี้ยกระจอก
ฮัลโหลโหลตัวนี้ตัวปืน
กูไปนอนฝันนะว่าจะชนะกูยังไม่ได้ทำ
กูยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะไอ้เหี้ยแพ้แล้วอ่ะแก๊งแพ้
แก๊งมึงแตกแน่ ไอ้เหี้ยสายล้อมึงแตกแน่ไอ้เหี้ยขยะไอ้สัตว์ ไปไปเอ้ยเอาศพไอ้ศพเหลือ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 บอกเพื่อนศพเหลือดิบอกเพื่อนไอ้ศพเหลือบอกเพื่อนไอ้วอศพเหลือดิบอกเพื่อนไอ้วอศพเหลือดิ มึงมีแผนด้วยสายฟ้าแต่มึงไม่มีสิทธิ์ชนะกูไอ้เหี้ยกระจอกไอ้สัตว์ ไปเลยป่ะไอ้กะโหลก
ไปด้วยพี่ไปด้วยไปด้วย
พี่บอยเหรอ
จะกี่ปีกี่ปีกี่วันกี่เดือนมึงก็แพ้กูไอ้เหี้ยร้องไอ้ควาย
มีใครไม่มีศพไหมไอ้หน้าใครอ่ะ
เอาง่ายๆนาทีเดียวกูพามึงเสียวอ่ะไฟอ่ะไอ้กระจอก ทุย เอ้ยไอ้เหี้ยเจ๊ไปไหนวะเจ๊ละ
กินมาดิกินมาดิ1060กินมา
เจอแล้วเจอแล้ว
ใครมีของซ่อมไหม
ไอ้เจปะไอ้เจไหน
ใครไม่มีของซ่อมไหมใครไม่มีของซ่อมไหม
ชุบเลยนี่หว่าพี่ชายยาก็ไม่ใช้ของใส่ฟรีจัด
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ครับ
มันขอขึ้นรถแป๊บนึง เอ้ยเจอยู่ไหนเจอยู่วะเจอยู่วะเจอยู่วะ
ไอ้เราศพที่บ้านไปเอาด้วยนะอย่าลืมนะ
ใครไม่มีกล่องซ่อมไม่มีข้าวไหม
กูมาศพมันหายคามือกูต้องเก็บไปแล้ว
พี่รับไหมพวกเองมีแล้วนะ
กูไปใครเนี่ยเอาเอ้ยรับสัมภเวสีไปด้วยไม่มีรถเอา เราเล่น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  อ้าวรถหลุดอีกแล้วอ้าวอ้าวอ้าวรถหลุดอีกแล้วอ้าวอันนี้รถมันปะอันนี้รถมันใช่ปะ
รถมันพี่รถมัน
พี่รถมันพี่
ใช่ตรงผมมัดข้างหลังบ้าน
อันนี้ลุงห่อป่ะหรือว่าไง
หลุดอยู่ตรง
ในวอ
พี่อันนี้รถใคร
รถมันปะสีดำหรือของเรา
เนี่ยอันนี้รถมันใช่ปะ มันหลุด
ต้องถ่ายใช่ไหมต้องถ่ายรูปใช่ไหมโอเค
ไม่ได้ขึ้นวอลให้เพื่อน
อ้าวมันล็อกได้ไงวะ อ้าวพี่รถมันล็อกได้ไงวะ